สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับคู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับ คู่มือที่ช่วยให้เพื่อนครูสามารถนำเอาไปออกแบบและวางแผนการสอนรวมถึงเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ได้ครับ โดยมีรองศาสตราจารย์ดรพิมพันธ์เดชคุปต์ผู้เชี่ยวชาญหลักสูตรและการสอนและการศึกษาวิทยาศาสตร์คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ให้คำแนะนำครับ อาจารย์ครับวันนี้จะเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับป .6 ครับเด็กประถมศึกษา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เราเปิดฉากคำว่านวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ
ครับ
คุณแอดคงสงสัยว่า เอ๊ะ มันทำไมไม่เรียกว่านวัตกรรมการสอน
อ่า
ความจริงเนี่ย มันก็คือเอาไปสอนนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราเน้นเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้
ครับ ครับ
เราเน้นเรื่องของการที่จะทำให้เด็กเนี่ยใช้กระบวนการเรียนรู้ แล้วเนี่ยได้ผลการเรียนรู้
ครับ
เพราะว่าการใช้กระบวนการเรียนรู้เนี่ยก็ผู้ที่เด็กๆเนี่ยก็จะมีกระบวนการอันนั้นเนี่ยเป็นอาวุธติดตัว ได้แก่พวกในกระบวนการคิดกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม
อ๋อ ครับ
กระบวนการสื่อสารกระบวนการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นกระบวนการลงมือปฏิบัติธรรม
แสดงว่าไม่ได้ใช้คำว่าสอนอย่างเดียวแต่เป็นการเรียนรู้หมายถึงว่าได้แลกเปลี่ยนกับคุณครูด้วยแล้วเขาจะ
จาก teaching มาเรียนใช่ถูกต้องค่ะ
จดจำไป ฮะ
เรียนรู้แปลว่าใช้กระบวนการเรียนรู้แล้วทำให้ได้ผลการเรียนรู้
ครับ
ถ้าใช้สอนเนี่ยแปลว่าเด็กไม่ได้ปฏิสัมพันธ์เด็กไม่ได้ปฏิบัติ
อื
นะคะ
มครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้สอนไม่ได้ปฏิบัติ เด็กก็จะอาจจะได้แค่ความรู้ แล้วก็เป็นความรู้ที่เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นความรู้ที่เขาจะรู้ลุ่มลึกไหมรู้แบบคงทนหรือไม่นั่นเองนะคะ
ครับ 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 งั้นแปลว่าตอนนี้ถึงจะเป็น
จึงใช้คำว่า
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แต่ถ้าคุณครูตอนนี้อาจจะสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นเนี่ยมาดูจะเอาหลักเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ไหม
ใช่ กระบวนการนวัตกรรมการเรียนรู้ตัวนี้ของครูวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเน้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ซึ่งจะมีวิธีการทางวิทยาศาสตร์
ครับ
โอ้อันนี้เป็นกระบวนการเรียนรู้ของครูทุกวิชานั่นเอง
อย่างวันนี้ที่จะได้ชมกันนะครับก็เป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันครับซึ่งเชื่อว่า เด็กๆถ้าดูแล้วหรือว่าได้ฟังวิธีที่ครูพยายามจะให้เด็กได้เรียนรู้เนี่ยก็จะสนุกสนานด้วยรวมถึงเพื่อนครูที่ชมก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ชื่อว่าสารอาหารในชีวิตประจำวันครับเชิญชมครับ
วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องที่เราต้องเกี่ยวข้องทุกวัน มีใครบ้างที่ชอบ กินอาหาร มีความสุขกับการได้กินอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ มีไหมคะ ส่วนใหญ่เอามือลงค่ะ เรื่องของการรับประทานอาหารเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับเรา วันนี้ครูจะมีอาหารให้นักเรียนดูนะคะ เราลองดูซิว่าเรารู้จักไหม แล้วอาหารพวกนี้เคยกินป่ะมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ในขั้นแรกที่เป็นขั้นสร้างความสนใจเนี่ยเราก็จะนำอาหารที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยนะคะแต่เขาไม่เคยสังเกตเห็นว่าอาหารเหล่านี้มันมีอะไรบ้างรวมทั้งเราก็เอาขนมที่เรารู้ว่าเขาชอบเนี่ยมาใช้ในการทดลองพอเด็กเห็นเขาก็เอ้ยรู้สึกแบบ นี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขานะแต่เขาไม่ได้เคยสังเกตเลยมันก็สามารถกระตุ้นความสนใจให้กับเด็กได้นะคะตอนนี้เรากำลังจะสังเกตอาหารที่เรามีนะคะเดี๋ยวครูจะสอบถามนะ เลขที่4ยืนครับ อาหารที่เราได้รับมีอะไรบ้างครับ
มี ขนมถ้วยครับ
ขนมถ้วย
แล้วก็เลครับ
เลคืออะไรอ่ะ
เลคือมันฝรั่งครับ
เลคือมันฝรั่งขนมรสข้าวโพดแล้วมีของคาวอยู่หนึ่งอย่างที่อยู่ในกลุ่มเราคือ
แกงส้มครับ
อาหารเหล่านี้ มีประโยชน์ไหมใน4อย่าง
มีครับ
อะไรล่ะคะ
เพราะมันมีผักครับ
ผักให้อะไรกับเราคะ
ผักให้วิตามินครับ
ผักให้วิตามินกับ
เกลือแร่ครับ
ใครคิดว่ามันมีในอาหารทั้ง4อย่างเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์อย่างอื่นอีก เชิญค่ะ
มีไขมันอะ
มีไขมัน ในไหนคะ
ในขนมถ้วยอะ
มีไขมันในขนมถ้วยแล้วในขนมถ้วยมีอะไรอีก
แป้งน้ำตาล
มีแป้งมีน้ำตาลเพราะฉะนั้นมี ในขนมถ้วยเนี่ยมีไขมันแล้วมีอะไรอีกนะ
มีคาร์โบไฮเดรต
มีคาร์โบไฮเดรตการที่เราให้เด็กดูแล้วก็วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อทบทวนแต่เราจะนำเข้าว่าแล้วจริงๆแล้วรู้ได้อย่างไรคุณรู้ได้อย่างไรรู้เพราะว่าหนังสือบอกหรือรู้เพราะว่าเคยเรียนมาไขมันนี่เดี๋ยวเราวันนี้ทดสอบคาร์โบไฮเดรตมี2กลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ น้ำตาลกับแป้งน้ำตาลเนี่ยใช้อะไรทดสอบ สารละลายเบเนดิกต์เคยทดสอบยัง เคยแล้ว วันนี้เราจะทดสอบแป้งใช้อะไรนะคะ สารละลายไอโอดีนจากนั้นเราก็จะนำสู่ขั้นที่2นะคะเป็นขั้นสำรวจแล้วก็ค้นหาเขาก็จะค้นหาความรู้ที่ครูมุ่งหมายจะให้เขาเกิดนะคะเรื่องสารอาหาร เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแล้วทำไมมันมองยากอ่ะเพราะสีมันทำไม
มันดำๆครับ
สีมันดำมันมองยากแต่เราต้องพยายามกระเทาะดูแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนใช่ปะคะนะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับจะไม่เปลี่ยนแต่จริงๆแล้วสีมันเข้มมันเลยดูยาก พอเด็กได้ทดลองเองแล้วได้เห็นเนี่ยเขาจะเกิดความรู้ว่า อ๋อสิ่งที่เขาคิดว่ามีมันก็มีจริงเช่นมีไขมันในอาหารประเภทนี้แต่บางอย่างสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีมันก็กลับมี นะคะอย่างเช่นมีไขมันในแกงส้มอะไรแบบนี้การที่ทำให้นักเรียนได้เห็นวิธีการตรวจสอบวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์แล้วมีข้อมูลเชิงประจักษ์แบบนี้จะทำให้เด็กรู้ว่าความรู้บางอย่างมันไม่ใช่แค่ที่เขารู้เท่านั้นนะมันมีความรู้อื่นๆน่ะซ่อนอยู่ ทีนี้คุณครูถามนักเรียนนะคะ เอาฟังคำถาม หนูว่าแกงส้มมีไขมันไหม ใครว่ามียกมือ เอายกมือเลยไม่มีผิดไม่มีถูกเรามาอภิปรายกันตรงนี้แหละสำคัญใครว่าไม่มีมันจะมีได้ไงมีแต่ผักขนาดนั้นคนที่ว่ามีจากตรงไหนไขมันจากตรงไหนเชิญ
มาจากปลาครับ
มาจากปลาปลามีน้ำมันไหมคะ
มีครับ
ตรงไหนคะ
ตรงพุงใต้ท้องมันนะครับ
ตรงพุงใต้ท้องปลามีการจับพุงตัวเองประกอบนะคะตบมือให้เพื่อนดีมากค่ะ เราจะสังเกตว่า เด็กความรู้เดิมเนี่ยหลายคนเลยคิดว่าแกงส้มไม่มีไขมันนะคะแบบว่าอาหารบางชนิดมีแต่สารอาหารเฉพาะแบบนี้อาหารแต่ละชนิดมีแบบนี้แต่พอเราให้เขาได้ทดลองแล้วได้เขาพิสูจน์แล้วเนี่ยเขาก็พบว่าแม้แต่ในแกงส้มเองก็มีสารบางประเภทอยู่เช่นมีไขมันหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้อภิปรายกันนะคะว่าเอาแล้วไขมันมันมาจากไหนล่ะในแกงส้มมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้ขยายความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกวันนี้เราได้ทดสอบสารอาหาร เดี๋ยวเราจะสำรวจตัวเองรูปร่างของเราอ่ะมันเป็นยังไงสมส่วนค่อนข้างอ้วนหรือเป็นไปตามเกณฑ์ตามอายุนะคะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างให้เราเห็นก่อนอ้าวเชิญพศวีหน้าห้องเลยค่ะ เรามาดูซิใครน่าจะเป็นมาตรฐานของเด็กไทยใครที่จะสมส่วนมากกว่ากันอย่างนี้ก็อาจจะสมส่วนในความสูงและน้ำหนักนะแต่ถ้าเขาสั้นลงกว่านี้ และพองมากกว่านี้ นะคะอาจจะไม่สมส่วน <laughs> ใช่ไหมแบบมือครัวมือกดลงแล้วมันขยายออกอย่างเงี้ยอาจจะไม่สมส่วนนะคะเพราะฉะนั้น4คนรวมทั้งพวกเราด้วยจะได้ดูหรือว่าตอนนี้เราอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องค่อนข้างอ้วนแล้วนะคะเราก็จะสำรวจแล้วก็ครูก็จะมีมาตรฐานให้เทียบว่าขณะนี้เราอยู่ในเกณฑ์ไหน ตอนนี้ทุกคนได้มาตรฐานแล้ววัดดูซิว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะเท่าไหร่ของหนูตกลงลงช่องไหนท้วมท้วม สอนปื้มหน่อยปื้มถามทำยังไง สอนไม่ทำให้สอน เอาไม้บรรทัดแนวตั้งเลื่อนเข้าไปที่130 136ลองดูซิจุดตัดอยู่ตรงไหนเอาปากกาจุดไว้ เดี๋ยวครูไปแจกช่องจำนวนแคลอรี่แล้วนักเรียนเอาจำนวนแคลอรี่ลงไปเพื่อจะไปพิจารณาดูว่าถ้าสมมติเรามีสตังค์จริงๆเนี่ยแล้วเรากินเมนูตามที่เราตามใจตัวเองแบบเนี้ยแบบเรามีอิสระในการเลือกซื้ออาหารเองมีเงินซื้อเองเนี่ย ตกลงแล้วเราจะกินเลย 2,000 กิโลแคลอรี่ในแต่ละวันหรือเปล่านะคะ
น้ำมีกิโลแคลอรี่
น้ำมีกิโลแคลอรี่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีน้ำไม่ได้ให้พลังงานแต่เราต้องดื่มเพื่อให้ร่างกายทำงานตามปกตินะคะ น้ำเปล่าก็เป็นศูนย์ ไม่มีคือศูนย์ จากการสำรวจน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของตัวเองเนี่ยเราก็จะให้เด็กเซตเมนูอาหารของตัวเองในแต่ละวันเนี่ยขึ้นมาเด็กก็จะได้ข้อสรุปว่าเอ้ยขนาดนี้เขาอ้วนนะเขาท้วมนะแต่เขาก็ยังได้รับพลังงานอาหารนะมากเกินไปมันจะลงไปสู่ข้อสรุปว่า เขาควรจะรับประทานอาหารขนาดไหนในแต่ละวันใครเลือกเมนูอาหารเสร็จแล้วเช็คพฤติกรรมการกินของตัวเองแล้วเราดูพฤติกรรมการกินนั้นนักเรียนดูออกไหมว่าอันไหนเป็นพฤติกรรมที่ควรทำอันไหนไม่ควรทำการกินอาหารครบ5หมู่ของเราเนี่ยเรากินเป็นครั้งคราวแล้วจริงๆแล้วมันควรจะกินยังไง
เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ไหมว่ามันมีพฤติกรรมอะไรที่เราจะต้องปรับและพฤติกรรมอะไรที่เราควรจะเพิ่ม เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ทำบ่อยมากเลยอ๋อดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำเลยเหรอ พออ่านแล้ววิเคราะห์ตัวเองแล้ว ควรจะยังไง สรุปซิสำหรับเราอะสำหรับตัวเราเอง
ดื่ม
ควรลดการดื่ม
น้ำอัดลม
อ้าวเขียนลงไปเลย รู้ใช่ไหมเราต้องใจแข็งทำไม่ได้ เขาสรุปได้ทันทีเลยว่าพฤติกรรมการกินของเขาไม่ดีเช่นดื่มน้ำอัดลมและเมื่อเขาโตขึ้นไปเนี่ยพอเขารู้ว่าขณะนี้ร่างกายเขาอ้วนหรือเป็นโรคเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันเกิดมาจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมอะค่ะอันนี้เราก็มาสู่ข้อสรุปซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคอาหารแล้วก็การกินอาหารประจำวันของเขาอะค่ะในความเป็นจริงถ้าเราสามารถมีเมนูอาหารอันนี้แล้วก็ ติดแคลอรี่แล้วรู้ตัวว่าเรากินเท่าไหร่ มันก็จะปลอดภัยมากเลยใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงบางอย่างมีบางอย่างไม่มี ทีนี้ ไหนนักเรียนลองนำขนม ที่นักเรียนนำมาสิคะ พลิกด้านหลังซองสิคะ คุณครูให้เวลา1 นาทีสังเกตด้านหลังซองมีอะไรบ้างเลขที่4ค่ะ อ้าวหลังซองมีอะไรคะ
มีข้อมูลโภชนาการกับส่วนประกอบโดยประมาณครับ
ข้อมูลโภชนาการบอกอะไรเรา
บอกพลังงานกิโลแคลอรี่
บอกพลังงานว่าเรากินกี่กิโลแคลอรี่แล้วตบมือให้ชวิตพจน์ค่ะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องข้อมูลโภชนาการโดยการให้ใบความรู้นักเรียน นักเรียนอาจจะใช้ ขนมของตัวเองมาประกอบการดูได้นะคะใช้ขนมของตัวเองมาประกอบการดูได้ การที่นำกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยนะคะมาใช้ในขั้นขยายความรู้เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็คือให้เด็กรู้ว่าพฤติกรรมการกินของตัวเองเป็นอย่างไรตัวเองกินมากหรือน้อยอย่างไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าในแต่ละวันกินมากหรือกินน้อยคุณครูก็เลยให้เขาเนี่ยไปเลือกขนมเนี่ยที่เขาชอบมาทานนะคะเอามาใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ซึ่งขนมของเด็กที่นำมาส่วนใหญ่ก็จะมีข้อมูลโภชนาการซึ่งเด็กเคยเห็นแต่ว่าอ่านไม่เป็นนะคะเวลาเขาดูจากตรงไหนบ้างอันนี้ต้องบอก
รูปแบบคือกรอบข้อมูลโภชนาการแบบย่อยและกรอบข้อมูลโภชนา
อย่างเงี้ยหนึ่งหน่วยบริโภค1 ซองมันกี่กรัม มันให้พลังงานเท่าไหร่ ในขั้นสุดท้ายของการเรียนการสอนนะคะก็คือขั้นประเมินผลเราก็จะตรวจสอบความรู้เด็กแต่แทนที่เราจะตรวจสอบความรู้เด็กธรรมดาเนี่ยเราก็จะถามเขาว่าในครอบครัวของเขาเนี่ยมีคนหลากหลายวัยไหมมีพี่ไหมมีพี่ที่เป็นนักกีฬาไหมมีคนชราอยู่ในบ้านไหมเขาก็จะสังเกตว่า ในชีวิตประจำวันของเราอะจริงๆแล้วอะมีคนวัยอื่นอยู่ร่วมกับเราแล้วถ้าเราจะต้องจัดสารอาหารหรือจัดเมนูอาหารให้เนี่ยจะเหมาะ ให้เหมาะกับคนในแต่ละวัยเนี่ยควรจะจัดอย่างไรในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในบ้านเรานอกจากมีเราแล้ว มีคนอื่นอยู่ด้วยใช่ปะคะบ้านใครคะที่มีคุณตาคุณยายหรือผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านยกมือขึ้นค่ะ อ้าวเอามือลงค่ะบ้านใครที่มีน้องเล็กๆอายุไม่เกิน3 ขวบอยู่ในบ้านคะยกมือขึ้นค่ะ อ้าวถ้าเราเรียน แล้วเราเกิดความเข้าใจ เราจะต้องนำไปใช้ได้ครูจะให้นักเรียนสุ่มเลือกภาพ ซึ่งไม่รู้แหละเราจะได้ใครออกมาก็ไม่รู้นะคะเราเห็นภาพคนคนนี้ เขาควรจะบริโภคอาหารแบบไหนให้เหมาะสมเนี่ย เราครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยจัดเมนูเช้ากลางวันแล้วก็เย็นให้เขา อ้าวจับฉลากข้างล่างก่อนจะเอาภาพไหนคะ อ้าวได้อะไรคะ ราฟาเอลนาดาลเป็นใครคะนางสาวไทย เป็นอะไรอะ นักกีฬาก็ต้องกินอาหารอะไรต้องคิดแล้วนาดาวจะมากินส้มตำไก่ย่างแบบได้ไหม อย่างเดียวเหรอคะ
แล้วก็
ทานอะไรอีกไหม
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนแต่ก็ต้องมีผักด้วย
ก็เอาอะไรกัน เมนูมาดูไหม
แตงโม
แตงโม แตงโมแคลอรี่น้อย
แคลอรี่18
เด็กจะรู้ว่าอาหารชนิดนี้มีคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปไม่เหมาะกับคนแก่หรือว่าในเด็กทารกไม่ควรจะทานอาหารที่มีของที่แข็งเนื่องจากฟันยังไม่แข็งแรงอันนี้ค่ะเป็นการประเมินเด็กได้ทันทีเลยว่านอกจากเขาสามารถวิเคราะห์สารอาหารได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถจัดเมนูอาหารได้เหมาะสมกับวัยของคนที่เขาได้รับเลือกนะคะ
ผมจะมารายงานเรื่องเกี่ยวกับคนอ้วนนะครับที่อยู่ในภาพนี้ครับตอนเช้านี่ก็จะมีสลัดผักมีเกลือแร่วิตามินแล้วก็น้ำแตงโมนี่ก็จะมีเกลือแร่วิตามิน พอช่วงกลางวันนี่ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่น อาหารว่างมื้อต่างๆหรืออาหารว่างนี่ก็จะมีมะม่วงสุก ที่มีเกลือแร่วิตามินน้ำฝรั่งนี่ก็จะมีเกลือแร่วิตามินแล้วก็น้ำครับ
นักเรียนคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะผอมลงไหมคะ
ไม่
ไม่เพราะอะไรคะยืนครับ
อาหารว่างอ่ะ มันหวานครับ
อาหารว่างมันยังหวานไปเนาะควรจะเอาอะไรออกคะ
เอามะม่วงออก
เอามะม่วงสุกออกนะคะเพราะมะม่วงสุกยังมีน้ำตาลมากนะคะถ้าเรารู้ว่ามันสำคัญกับเราเราก็จะตั้งใจเรียนเราก็จะรู้ว่าเรารู้ไปทำไมเรารู้ไปเพื่ออะไรมันเป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพกับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูสามารถเชื่อมโยงความสำคัญของสาระการเรียนรู้หรือหน่วยการเรียนรู้กับชีวิตจริงของเด็กได้แล้วเนี่ยเด็กจะเห็นคุณค่าของการเรียนรู้เห็นคุณค่าของสาระวิชาซึ่งเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดนะคะเรามีจุดมุ่งหมายอย่างนั้นมากกว่า
แม่ชมเสร็จแล้วผมก็ต้องไปดูแล้วมื้อเที่ยงนี่กินอะไรมา <laughs> แล้วมื้อเย็นจะกินอะไรต่ออะไรแบบนี้นะฮะเด็กก็สนุกสนานแล้วก็ได้ลงมือ
โอ้ อืม
ลองทดลองจริงแล้วก็เรียนรู้จริงๆวัดกับตัวเองด้วยแบบนี้เนี่ยเป็นมีข้อดียังไงบ้างฮะ
อืม อืมแล้วน่าจะเติมว่าไออาหารแต่ละชนิดที่รับประทานเข้าไปเนาะ
ครับ
มันประกอบด้วยสารอาหารสำคัญที่ให้แคลอรี่อะไรบ้างนะ
ครับ
เช่นมันเป็นโปรตีนมันมีโปรตีนไหม
อืม
มันมีอะไรนะไขมันไหมหรือบางอย่างไม่เห็นว่ามันมีไขมันมันไม่น่ามีอย่างเช่นตัวอย่างแกงส้มมีนะคะแล้วว่ามันมี
ครับ ครับก็ยังมี ครับ
คาร์โบไฮเดรตมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ครับ
อันนี้แสดงว่า คุณแอดกำลังอยู่ในอินละว่าพอเรียนรู้แล้วเนี่ยอยากเอาไปใช้โดยนี่คือชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะเนี่ยเขาต้องการให้เด็กเป็นแบบเนี้ยก็คือเกิดการเรียนรู้คำว่าเรียนรู้แปลว่าเรียนแล้วเอาไปใช้ถ้าเรียนแล้วไม่ไปใช้เรียกเรียนหนังสือ
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะ
อ๋อแล้วก็รอสอบอย่างเดียว
แล้วก็เราสอบแล้วได้
สอบก็จบใช่ไหมฮะ
A ได้ A
เออ
<laughs> ได้ A แต่ว่าเอาไปใช้ไม่ได้ใช้ความรู้ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ครับ ครับดูแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าดูอย่างวิเคราะห์ฮะ อาจารย์ศศิธรใช้วิธีไหนยังไงแล้วเพื่อนครู
อืม
จะเอาหลักแบบนั้นเนี่ยเอาไปออกแบบการสอนเองบ้างเนี่ยได้อะไรบ้างครับ
อืม ก็จะให้ คุณแอดได้เห็นกับท่านคุณครู นะคะได้เห็นว่าในการสอนนี้ถ้าเราถอดรหัสออกไปเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
คุณครูเนี่ยมีวิธีการออกแบบ
ครับ
หรือวางแผนนะคะวางแผนอย่างไรว่าสอนอะไร
อืม
วันนี้ก็สอนเรื่องของการทดสอบสารอาหารที่อยู่ในอาหารประเภทต่างๆแต่ว่าเด็กต้องมีพื้นความรู้เรื่องนี้มาแล้ว
ครับ สังเกตจากตรงไหนฮะ
เรื่องวิธีทดสอบสารอาหารเช่นทดสอบสารอาหารที่เป็นพวกน้ำตาลแป้ง
อ๋อ ครับ อืม
โปรตีนไขมันมาแล้วแต่วันนี้มานำความรู้มาเรียนรู้วิธีทดสอบ
ครับ ใช้สารอะไรใช้อุปกรณ์ยังไงอันนี้ต้องมีพื้นฐาน ครับ
แล้วก็เนื้อหาในเรื่องที่สองก็คงจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง สัดส่วนนะคะ
ครับ
ระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานของเด็กไทยเนี่ยเนื้อหาที่สอนนะ
ครับ อืม
แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือคงสอนว่า อาหารที่จำเป็นสำหรับคนที่มี วัยต่างลักษณะต่างๆวัยต่างๆอาชีพต่างๆนะคะรวมทั้งที่มีในลักษณะที่เป็น
ครับ
อาชีพวัยเพศอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เนี่ยควรจะรับประทานอาหารอย่างไร
อย่างนี้อยู่ในสาระที่
อยู่ใน อันนี้เป็นก็คืออยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในสาระที่หนึ่ง
สาระที่หนึ่ง
ว่าด้วยเรื่องของ สิ่งมีชีวิตและการดำรงชีวิตที่พูดถึงเรื่องการที่สามารถวิเคราะห์สารอาหาร
ครับ อื
สารอาหารกับคำว่าอาหารไม่เหมือนกันนี่ต้องคุณครูต้องชัดเจนนะคะเพื่อให้เด็กชัดเจนนะคะ
ม ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วก็สอนอะไรเนี่ยครูต้องสามารถจับประเด็นให้ได้แล้วต้องมี
อืม
ความรู้ชัดเจน
ครับ
จากนั้นเนี่ย เราก็ตั้งว่า why we teach เราสอนไปทำไม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าชั่วโมงนี้ สอนแล้วเนี่ยเด็กสามารถทดสอบได้
ครับ
ก็เป็นกระบวนการ เด็กอธิบายวิธีที่จะทดสอบสารอาหารในอาหารชนิดต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ก็เป็นความรู้
อืม
แล้วเด็กก็จะสามารถที่จะ สามารถระบุหรือบอกว่าเด็กคนไหนหรือตัวเรานะคะมีมาตรฐานสัดส่วนตามลักษณะเด็กไทย
ครับ อืม
นี่ก็สามารถที่จะได้มาจากกระบวนการที่ของการทำจริงๆ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการ
ก็จะรู้ว่าตัวเองควรจะลดน้ำหนักไหมหรือควรจะเพิ่มน้ำหนักหรือพอดีแล้วอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปสถานความงามลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ ถูก ใช่ <laughs> พูดแล้วหัวเราะ
เออ <laughs>
<laughs> แล้วก็เด็กสามารถที่จะจัดเมนูให้ใครเมนูให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
เมนูให้กับคนในบ้านในวัยต่างๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานในการสอนวันนี้เด็กจะเข้าใจและเกิดการยอมรับ
ครับ
เห็นความสำคัญของการที่จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
ปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็รวมทั้งการที่จะต้องจัด อาหารในแต่ละมื้อ
ครับ อืม
นะคะให้ได้สารอาหาร
ครับ
ครบได้อาหารครบ6หมู่
ครับ
อันนี้คือวัตถุประสงค์
เริ่มจาก why Why we teach
เริ่มจากเนื้อ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ครูจริง ๆ แล้วครูต้องรู้ว่าคุณจะสอนอะไรเนื้อหา
ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งวัตถุประสงค์ แต่เวลาเราเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราจะเริ่มที่วัตถุประสงค์แล้วก็ตามด้วยเนื้อหา
ครับ อืม ครับ
ทีนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สำคัญมาก ๆ คือคุณครูคนนี้ได้แสดงวิธีการสอน รูปแบบการสอนที่ใช้นะคะ ถ้าเราศึกษาให้ครบเนี่ยนะคะก็คือรูปแบบที่เรียกว่า 5E Learning Cycle Model
มี 5E อะฮะ
ภาษาไทยเราเรียกว่ารูปแบบการเรียนรู้ วงจรการเรียนรู้ 5E ตัว E เนี่ยมันคือตัวเหล่านี้นะคะเขาใช้
อืม ครับ
E นำหน้าเพื่อทำให้ 1. จำได้ 2. ดึงดูดความสนใจของผู้ใช้
ครับ
E ตัวแรกคือ engagement แปลว่าการ
อืม
ดึงให้เกิดความสนใจในสิ่งที่กำลังเขาได้รับแล้วเกิดความสงสัย
ครับ ตรงไหนฮะคุณครูใช้วิธีไหน
เช่นสงสัยว่าได้รับอาหารอะไร แล้วคิดว่าอาหารนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีสารอาหารอะไร
คือถามก่อนใช่ไหมฮะอา
ถามก่อนแล้วคิดว่าแกงส้มนั้นเนี่ยมีไขมันไหมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ หรือขนมที่เธอรับประทานไปมีอะไรบ้าง
ที่รับประทานนั้นมีสารอาหารอะไร
อ๋อ
อันนี้ก็คือเราจะรู้ได้อย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือกำลัง engage แล้วทำให้เด็กเกิดเอ๊ะเกิดปัญหา การเกิดปัญหาก็คือเกิดอสมดุลแปลว่างงงวยละ
อืม ครับ
พองงงวยปั๊บเนี่ยเด็กก็จะต้องเกิดการกระบวนการอยากรู้อยากเห็น
คือ E ต่อไป
อีตัวนี้นี้อาจารย์อาจจะมีการได้ ลองคาดคะเนคำตอบคิดว่ามีไม่มี เธอคิดว่ามีไม่มีในแกงส้มมีไขมันไหมยกตัวอย่างนะ
ครับ อืม
เสร็จแล้วขั้นต่อไปก็เป็น e exploration
ครับ
แปลว่าสำรวจและค้นหา
อืม
เด็กก็ลงมือปฏิบัติ
ครับ
ทำการทดสอบ
หยอดสารต่างๆ
ใช่ เด็กก็ทำการทดสอบเกี่ยวกับเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
สัดส่วนนะคะ
ครับ
ระหว่างส่วนสูงน้ำหนักว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานเด็กไทยไหมมีสูตรดูในขณะเดียวกันเด็กบางคนที่ทำไม่ได้เขาก็จะให้เด็กในกลุ่มโค้ชคุณครูคนนี้ก็ใช้เทคนิค
อืม อืม
peer coach
ครับ
เพื่อนช่วยสอน
อย่างเห็นเด็กบางคนงงๆอยู่ใช่ไหมครับ
เธอ อย่าทำให้เขานะ
อา
peer coach ช่วยสอน
อ๋ออันนี้เทคนิคนี้สำคัญไหมครับไม่อยากจะทำ
ต่อมา เป็นสำคัญมาก เพราะว่าเด็กเราจะพบว่าเด็กไม่เหมือนกันเลย
ครับ อืม
เด็กบางคนเก่งเด็กบางคนอ่อนเด็กบางคนช้า
หัวไวอาจจะเข้าใจก่อนทำได้ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะใช่ ก็ต้องให้เขาก็ใช้เทคนิคเขาเรียก peer coach ก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนสอน
ครับ การให้เพื่อนช่วยเพื่อนกับการที่ครูไปช่วยโดยตรง ต่างกันไหมครับ
โอ้ บางทีนะภาษาของครูทำให้เขาไม่เข้าใจ
อ๋อเหรอ <chuckles> ยิ่งงงหนักเข้าไปอีก
ภาษาเพื่อนเข้าใจ
อ๋อ
นะเขาบอกเขาพูดไปไม่รู้อย่าขู่เขานะเราจะต้องปรับภาษา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นภาษาที่ปรับได้เนื้ออาจจะเป็นเพื่อนด้วยกันก่อน
อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย explanation ครูก็จะ
E ที่ 3นะฮะ
เด็กก็จะได้ความรู้ตามวัตถุประสงค์
ครับ
แล้วก็ครูก็เสริม
explanation
explanation
เป็นการอธิบายความเพิ่มเติมเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณแอดจะเห็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่บอกไหน เธอลองหยิบขนม ซึ่งครูให้เตรียมมา
ครับ อืม
มันเด็กขนมแต่ละคนเนี่ยเด็ก
ก็
ชอบก๊อบแก๊บหมดเลยขนมก๊อบแก๊บหมดทุกเลยแต่คนละยี่ห้อ
มีถุงตัวเองออกมาหมดเลยไม่เห็นมีใครห่อใบตองอะไรไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มี มีแต่ขนมสำเร็จรูป
ฮะ ครับ
นะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นประเด็นถ้าห่อใบตองจะไม่มีข้อมูลโภชนาการ
อ๋อ
เพราะครูเขากำลังใส่ความรู้เรื่องข้อมูลโภชนาการให้คุณดูว่า
อืม
มีสารอะไรมีได้กี่กิโลแคลอรี่มันเกินไปมันมากเกินไปสำหรับคุณไหมคุณควรจะรับประทานหรือไม่
ครับ อืม อันนี้คือ E อะไร
Elaboration elaboration แปลว่าขยาย
elaboration
นำความรู้ไปขยายที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ต่อมาสุดท้ายคือ evaluation การประเมินผล
ครับ ประเมินอะไรฮะ
เขาประเมินนี่ไงฮะเขาให้ คนที่จัดเมนูอาหารให้คนต่างๆในครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเด็กเป็นน้อง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็จับฉลากแล้วก็จัดแล้วก็มาดีเบตกันอภิปรายกันว่ามากไปไหมน้อยไปไหมเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นที่จะเด็กจะต้องได้มีความรู้มาแล้วว่า
ครับ
คนเนี่ยมีความต้องการต่างกันนะวัยเช่นเด็กก็ต้องกินอาหารมากกว่าวัยผู้ใหญ่คนแก่ก็น้อยกว่าวัยรุ่นนี้เป็นต้น
ครับ อืม
แรงงานอาชีพคนที่ใช้แรงงานก็
ครับ ควรจะเน้นคาร์โบไฮเดรตหรือ
มาใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นเมื่อเด็กมีพื้นความรู้นี่ก็เป็นขั้นที่นำความรู้ไปใช้แล้วเขาก็ทำการประเมิน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ครับสมมติว่าคุณครูจะใช้ 5E เนี่ยเทคนิคนี้คุณครูต้องเตรียมตัวเองอะไรบ้างต้อง นอกจากจะสืบค้นข้อมูลสืบสอบต้องออกแบบเนี่ยแต่มีเทคนิคอะไรที่จะแนะนำคำถามฮะ
ค่ะ โอ้ต้องเตรียมมากๆคือคำถามค่ะ เทคนิคการคำถามเป็นความสำคัญยิ่งในขั้นแรกที่เป็น engagement เนี่ยคุณครูต้องเตรียมสิ่งเร้า
ครับ
จะนำเข้าสู่บทเรียนเชิญชวนแล้วก็ทำตั้งคำถามทำให้เด็กได้เกิดประเด็น
อืม ครับ สิ่ง
คำถาม
ครับ
ทำให้เกิดประเด็นคำถามหรือสงสัย
สิ่งเร้าและคำถามที่ดีเนี่ยต้องเป็นยังไงฮะ
สิ่งเร้าก็คือเป็นหมายความเป็นสถานการณ์นะคะเป็นการสนทนาเป็นรูปภาพเป็นวิดีทัศน์
ครับ อืมอะไรก็ได้นะ
หรือเป็นเหตุการณ์จริงๆ real situation
ครับ
แล้วก็คำถามต้องเป็นคำถามที่ relate เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น และคำถามก็จะมีตั้งแต่ขั้นต่ำถึงระดับสูงถ้าเป็นคำถามทำไมอย่างไรคำถามให้วิเคราะห์คำถามให้สังเคราะห์เนี่ยนั่นก็เป็นการที่จะต้องหาคำตอบเพื่อตอบคำถามประเภทนี้ก็จะดีมาก
อืม ครับ อืม ครับ ฉะนั้นสิ่งเราจะเป็นเรื่องที่เด็กสนใจแล้วก็เป็น
เป็นเรื่องสนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะเรียนในวันนั้น
เรื่องที่จะเรียนเนื้อหาในวันนั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าพูดมาแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนต้องตาโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องอยากจะเข้าไปเรียนรู้
จ้ะ ถูกต้องใช่อยากรู้อยากเห็น
อืม
นะเราเห็นว่าอยากจะมีประเด็นอย่างหนึ่งนะว่า
ครับ
ไม่ใช่แค่คำถามครูสิ่งแวดล้อมในห้องเรียน
ครับ
อาจารย์อยากให้คำนึงถึงคำว่า where อีกตัวนึง where
ที่ไหนนะฮะ
แปลว่าสอนที่ไหน
ทำไมฮะ
ก็ไอ้ตัวนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกบรรยากาศของการเรียนรู้
ครับ
สอนในห้องเรียนแล้วไม่มีอะไรเลยมันไม่มีสิ่งเร้า
เอ่อ
ถ้าเราสามารถสอนไปยังตลาดนะร้านอาหาร
พาออกไปเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อย่างเงี้ยโอ้เราใจค่ะ
โอ้โห เราก็จะเห็นอนาคตของชาติที่ก็เติบโตแล้วก็มีคุณภาพจากฝีมือของคุณครูนะฮะ ครับยังเห็นเทคนิคอะไรอีกไหมครับที่คุณครูศศิธรใช้ในครั้งนี้แล้วก็น่าจะดึงเอามาแล้วก็บอกให้เพื่อนครูได้นำเอาเทคนิคไปใช้ฮะ
ลงก็คือที่จะเห็นชัดๆก็คือการทำงานเป็นทีม
ครับ
การได้มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างสมาชิก
อ๋อ
ขณะที่สมาชิกทำงานนั้นแม้ว่าทำไม่ได้ไม่ให้ทำให้เป็นการโค้ชสอนงาน
ครับ
คุณครูถามคำถามเป็นระยะระยะ
ครับ
คุณครูให้การเสริมแรงนี่เป็นต้นนะคะที่เราจะเห็นเทคนิคย่อยๆเกิดขึ้นในการสอนครั้งนี้
อืม ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะรวมทั้งการเทคนิคการใช้คำถาม
อ๋อเทคนิคอันไหนฮะการใช้คำถามตรงไหนที่
เพราะฉะนั้น เช่นถามคำถามตั้งแต่เริ่มต้นมีไหมมีคิดว่าเหมาะไหม
ครับ อืม ครับ
คิดว่าเนี่ยดื่ม น้ำอัดลมตลอดเวลาตกลงเหมาะไหม
อืม เป็นคำถามที่เปิดให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นใช่ไหม
จะเปลี่ยนพฤติกรรม ให้ได้แสดงความคิดเห็น
ครับ
คือดีที่สุดก็คือให้คิดให้ทำให้พูดเยอะๆก็จะเป็นประเด็นที่จะช่วยทำให้ครูพูดน้อยลงเด็กก็
อืม อืม ครับ
จะเป็นผู้มากขึ้นแต่ยังไงครูก็ต้องพูดเพราะครูเป็นคนถามคำถามแล้วเสริมเติม
ครับ อืม
ทำให้เขาเข้าใจนะคะ
ครับเพื่อนครูสามารถดาวน์โหลดคู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูตอนอื่นๆมาชมได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.thaiteachers.tv ครับก็เชื่อว่าจะเป็นคู่มือที่นำไปใช้ได้ทันทีเพื่อออกแบบวางแผนการสอนและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้สำหรับเพื่อนครูครับและวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับผมและอาจารย์พิมพันธ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ